ครับได้แล้วครับ วันนี้ช่างอ้อนมาเห็น
โควิด
เห็นลูกหลานเล่นอยู่กับหมาครับนี่ ช่างอ้อนก็เลยวิ่งมาดูร้อยเอกเครือขับรถผ่าน ทีนี้ผมก็ดูนะครับว่า อันนี้คนเป็นยายทวดของหลานทั้งหมดนะครับ คือยายเต๋า
จ้ายายทวดจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ยายเต๋าหวัดดีหวัดดี เอฟ ซี ทุกคนดูนะครับ ลูกยายเต๋ามีทั้งหมามีทั้งคนมีทั้งเด็กโอ้โหไอ้โควิด มีทั้ง โอ
พี่เอาใหม่ดีก้ว่าคุณน้อยออกดีกว่า
นี่ดู ดูนะครับ คนนี้ชื่อน้ำฝน
แปดเป็นดีกว่าไป
คนนี้ชื่อเติ้ลอีกคนนี้ชื่อเคาน์เตอร์
เตอ
คนนี้ชื่อเคาน์เตอร์ คนนี้ชื่อโควิด
นเนนตัวแข็ง
คนนี้ชื่ออะไรครับ
ใครไม่ปล่อยท่า
ภาคภูมิ คนนี้ชื่อ
เป็น
ชื่ออะไรครับ
ไอภูมิตรงไหนไออา
ครับ คนนี้เป็นอาโอ
ตัวเนนตั้วแข็ง
อาตัวเช้งตัวเช้งครับเอาดูครับดูครับ ตัวเช้ง
ใครไม่เปลี่ยนท่าเป็น
วิธีการเล่นของเด็กครับ
ไม่เล่นแม่ง
นี่เห็นไหมครับ
โอ้ไม่เล่นแล้ว
เออ เล่นเล่นเล่นโควิดเล่นตัวเช้งเป็นยังไงตัวเช้งเอ้ยตัวเช้งไหนตัว ไหนตัวกัปปี้เออนี่ตัวเช้งเว้ยเฮ้ย ดูตัวเช้งเอ้ยนี่ตัวอะไรอันนี้ตัวหมาว้ายว้าวโอ้โอ้นี่ดูคนดูเขาเล่นนะครับ โอ้เขาเล่นกันอย่างหลากหลายเลยครับ นี่คือเด็กบ้านตะออนนะครับ เป็นเด็กที่ดีเป็นหลานยายเต๋า ครับมีแต่หลานยายเต๋าหมดเลย ครับอันนี้คือลุงเปียกครับลุงเปียกแกเป็นวันพระแกก็อดข้าวเหมือนตะออนแหละครับเพราะวันพระนี่อดข้าวครับ ทีนี้เรามาดูนะครับยายแอ๋วก็ไปวัด นี่ดูลูกหลานเต็มเลยโอ้ตาเปียกแกอดข้าว
ใจเล็กหน่อยน่ะ หลง
ไอ้หลวง
มานี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ